เชฟคิดอยู่นานมากเลยนะครับ เมนู ท้องแซลมอนเนี่ยจะเอามาทอดเนี่ย ให้มันแก้เลี่ยนได้ยังไงต้องน้ำจิ้มซีฟู้ดตัวนี้ครับ ท้องแซลมอนทอดน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ นำท้องแซลมอนมา โรยด้วยผงปรุงรสลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสครับ พริกไทยป่นครับ แล้วก็ขยำ ให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ เรามันคนงบน้อยนะต้องต้องกินท้องแซลมอนเอา คนงบเยอะๆก็กินเนื้อแซลมอน แล้วก็โรยแป้งทอดกรอบลงไปเลยครับ เป็นแป้งแห้งนะ ไม่ต้องผสมน้ำครับ เขาก็จะเกาะได้ กับผิวๆเนี่ยได้กรอบกว่านะครับ คราวนี้เชฟก็นำลงไปทอดในกระทะได้เลยครับ น้ำมันก็น้ำมันท่วมๆหน่อย แล้วก็ใช้เป็นน้ำมันปาล์มในการทอดนะครับ เพราะน้ำมันปาล์มเนี่ยก็ทนความร้อนสูงครับ เราจะทอดให้เหลืองเกรียมแล้วก็รีดน้ำมันเขาออกด้วยนะครับ ความเลี่ยนเขาก็จะได้ลดลงด้วยนะครับ เริ่มเหลืองเกรียมได้ที่แล้วครับ แล้วก็ตักขึ้นมา สะเด็ดน้ำมันไปก่อนเลยครับ ดูสิ ชิ้นแม่กำลังดีเลยนะครับ เย็นนี้คงไม่พ้นกับ น้ำลำไยอีกสักสองสามขวดอีกแล้วครับ เชฟวันนี้ <laughs> ลองทำตามกันดูนะครับ เป็น เมนูนี้เชฟได้คิดพลิกแพลงอยู่นานมากเลย ทำยังไงให้มันเหมาะกับการกิน คราวนี้มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เริ่มจากน้ำมะนาวลงไปก่อนเลยครับ แล้วก็น้ำปลาครับ ลงในโถปั่นนะ แล้วก็รากผักชีครับ กระเทียม แล้วก็พริกขี้หนูสวนครับ แล้วก็ผักชีด้วยนะครับ หั่นเป็นท่อนๆโยนลงไปเลยครับ แล้วก็น้ำตาลเคี่ยวครับ น้ำตาลเคี่ยวก็คือใช้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยครับ ไปเคี่ยวใส่น้ำลงไปเล็กน้อย และคราวนี้เราก็ปั่นเลยครับ เอาให้แหลกให้เข้ากันให้หมดดูสิครับ สีสันเขาสวยแล้วก็แม่น่าจะแซ่บถึงใจเลยแหละครับ อือหือ ขอโทษนะครับ ที่ทำให้ทุกๆคนกลืนน้ำลายตาม ถ้าเกิดใครเปิดอยู่ตอน เที่ยงคืนตีหนึ่งนี่น่าสงสารมากๆเลยนะครับ คลิปนี้ดูสิครับ ขนาดพูดไปเชฟยังน้ำลายหกไปเลย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว เป็นอีกหนึ่งเมนูครับ แซ่บๆยามเย็นกันเลยครับ แม่